อรุณสวัสดิ์ยามเช้า <coughs> เป็นยังไง ยังมีชีวิตดีอยู่หรือ ฮะหรือเปล่า <laughs> ถ้าเป็นคำตอบก็บอก ยังบ่ตาย <laughs> ยังอยู่ นะ อีกกี่วันออกพรรษา กี่วันนะ13
11หรือ วันนี้มัน29แล้วอะ
11 วันออกพรรษา
วันนี้30
อีกกี่วันทอดกฐินวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล
ทอดวันไหน
ทอดวันไหน <laughs> ทอดวันไหน <coughs> ก็ มีข่าวที่ไม่สู้จะดีนะเนาะ คือ ได้ทราบข่าวเมื่อ2 วันที่ผ่านมา2 วันตอนเย็นซะด้วยสิว่า <coughs> ตู้คอนเทนเนอร์ชิปปิ้งที่ เราขนหน้าต่าง พุทธประวัติ7 บานสุดท้ายเนี่ยนะ จะมาถึง ท่า port วันที่ 16 ตุลาครับผมโอ้โหวันดีเลย นะจะมาถึงวันที่ 16 ตุลา โอ้ผิดเป้าหมายไปแค่ 16 วันเท่านั้นเอง <laughs> ตอนที่เราว่าจ้างให้เขาชิปปิ้งมาเนี่ยเขาบอกว่าวันที่28 29นี่ถึงหน้า port แล้ว ปรากฏ มัน delay ไปแค่ กี่วันเอง แค่16 วันเองครับผม <laughs> แล้วยังไงต่อดี ทำให้หลวงพี่นั่งมึนไปอยู่ <laughs> 1 คืน <laughs> ยังไงดีแล้วก็ จาก16 ตุลานี่ ถ้า clearance custom ทั้งหมดเนี่ย น่าจะใช้เวลาประมาณ 3-4 วัน ที่จะ ลากมาวัดได้ นะฮะ รวมๆแล้วก็น่าจะถึงวัดประมาณวันที่19ซึ่ง มันก็ผ่านวันกฐินไปแล้วไง นะ ก็พยายามไต่ตองว่า มูลค่าความเสียหายหรือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคุ้มหรือไม่คุ้มอย่างไร นะฮะ แล้วหลวงพี่ก็พิจารณาว่า จริงๆที่เรา จัดทอดกฐินทุกปีเนี่ย คือจัดทอดเพื่อให้เกิดความปลื้มปิติใจ ถูกไหมฮะ เกิดความปลื้มปิติใจแบบ ที่สุดอ่ะ คือทำทั้งทีว่าอยากจะทำให้ดีที่สุด ไอ้ทำแบบครึ่งๆกลางๆมันก็ไม่อยากทำ หรือแม้แต่ว่า มาแล้วไม่ได้ติด ติดแล้วไม่เสร็จ นะหรือว่ามาไม่ถึงแล้วต้อง ไปทำอย่างอื่นก่อนเนี่ย <coughs> คือความตั้งใจมันไปแล้ว พอเวลานั่ง ได้พิจารณาเสร็จเรียบร้อย ก็คิดว่า ทำไมเราไม่สลับวันทอดกฐินกับวัดอื่นล่ะ นะฮะ ก็ลองหยั่งเสียงดูครับคุยกับเจ้าวาดที่วัดแมนเชสเตอร์บ้าง ที่วัดลอนดอนด้วยนะ ก็มีแนวทาง ทุกวัดพร้อมใจกัน ช่วยคือ ก็อาจจะสลับ ทอดกฐินวัดแมนเชสเตอร์ก่อนนะ วัดแมนเชสเตอร์วันที่16แล้วกฐินวัดนิวเนี่ยเป็นวันที่30ตุลา นะ เพื่อที่จะ ให้ เกิดเป็นการเป็น พิธีฉลองสถาปนาที่ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วเราจะได้ปลื้มจริงๆนะฮะ แล้วก็ไล่เช็คเจ้าภาพหลายๆคน ก็ไม่ติดขัดอะไร ท่านประธานทั้งหลายเนาะ <coughs> หรือแม้แต่ว่า ทีมงาน ก็พร้อม หลวงพี่ก็เลยคิดว่า อันนี้ 99% นะ จะขยับวันทอดกฐินวัดนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นวันที่30ตุลาคม ดีไหมเอ่ย ดีไหม
ดีค่ะ
เนาะเพราะว่าอะไร ก็กระจกไม่มีอ่ะจะฉลองยังไงล่ะเนี่ย7 บานสุดท้าย <laughs> เดี๋ยวฉลองไปฉลองทั้งน้ำตา <laughs> คือมาแล้วมันต้องมันเสร็จไง คือมาแล้วไม่เสร็จ ตอนที่หลวงพี่ นั่งฟังเอิร์นนี่คุยกับชิปปิ้งเนี่ยนะหลวงพี่แบบ หลวงพี่กับก้อยนะนั่งฟัง ผิดปะเนี่ย <laughs> สองคนมองหน้าเอ๊ะเราหูฝาดปะวะ สรุปแล้วไม่ฝาดนะ <laughs> ฟังแล้วน้ำตาจะไหล <coughs> แทน แล้วก็เครียดเลยฮะเครียด แต่ก็ไม่รู้จะเครียดทำไม แล้วนึกถึงโอวาทหลวงพ่อนะที่ท่าน เคยให้ไว้นะ มีบุญบารมีก็ สร้างกันไปสู้กันไป มีอุปสรรค ก็แก้กันไป นะ ให้เห็นว่าอุปสรรคเนี่ยเป็นขนมหวานใช่ไหม ที่ยิ่งกินยิ่งหวาน ก็มีอุปสรรคก็แก้กันไปทำกันไป แล้วเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ นะฮะแล้วมันก็หลุดเป็นทีละเปราะทีละเปราะทีละเปราะ นะ ดีไหมเอ่ย ย้ายวันเนี่ย
ดีค่ะ
นะรู้สึกว่าพี่นัทเนี่ยดีใจที่สุดเลยนะตบไม้ตบมือเลย
พี่นัทดีใจ
เพราะว่าไม่ต้อง เพราะว่า น้องที่มาจากเมืองไทยกลับมาพอดีอะไรเงี้ยได้มากฐินได้อะไรเงี้ยนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นในวิกฤตนี่มีโอกาสเสมอ นะในวิกฤตมีโอกาสเสมอ ตอนที่ ผ่านงานคุณยายไป แล้วก็มีผ่านงาน ขึ้นลงขึ้นศาลไปนะ ของหลวงพ่อนะคุณครูไม่ใหญ่เนี่ย คุณครูไม่เล็กท่าน พอเวลาไปศาลเนี่ยนะครับ ไปรับฟังคดี ท่านก็จะไปด้วยตลอด <coughs> ท่านก็บอก ไม่ว่าจะใหญ่ ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตาม แต่ยังไงก็ตาม พอไปอยู่ณจุดตรงนั้นแล้วเนี่ย มันก็คือโดดเดี่ยว ท่านพูดอย่างนี้นะ คือการที่จะให้ คุณครูไม่ใหญ่ไปองค์เดียวเนี่ย นั่นคือ ปล่อยให้ท่านไปโดดเดี่ยว เพราะฉะนั้น ในทุกการสร้างบารมีเนี่ยคุณครูไม่เล็กเนี่ย จะไม่เคยทิ้งคุณครูไม่ใหญ่เลย ท่านจะไปด้วยตลอด ไม่ว่าจะไปรับฟังคดี ไปไหนก็ตามท่านก็จะไปตามไปด้วย นะ ไม่ว่าจะเป็นการรับฟัง หรือว่ารับมาเพื่อคิดพิจารณา หรือว่ารับมาเพื่อวางแผนต่อ และในทุกๆครั้งที่ท่านกลับมา ท่านก็จะมา พูดมาคุยมาเล่าให้กับลูกๆ ในองค์กรฟัง ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้ววิธีแก้ไขเนี่ย จะแก้ไขอย่างไรและเราจะปรับ ทิศทางของหมู่คณะของเราอย่างไร <coughs> เนี่ย ท่าน ก็เป็นบัณฑิตนะ มีวันหนึ่งท่านก็เปรยขึ้นมาท่านบอกว่า คุณยาย เคยบอก กับหลวงพ่อไว้ ว่า หลวงพ่อตา ต่อไปนะ ในทุกๆครั้งที่ผ่านวิกฤตอะไรก็ตามเนี่ย ธรรมะ ของหลวงพ่อเนี่ยจะแตกฉานขึ้นแบบ ทับทวีคูณเลย หลวงพ่อตาก็ ไม่เข้าใจ ทำไมยายพูดแบบนี้ไม่เข้าใจ นะ แต่พอ ผ่านปัญหาแล้วต้องแก้ไขปัญหา ในทุกๆครั้งเนี่ย <coughs> ต้องรวบรวมเอาความรู้ หรือว่าเอาธรรมะ ในพระไตรปิฎกเนี่ย นะมา เป็นเครื่องตัดสินใจ นะ เสียงอะไรเมื่อกี้
เสียงไอครับ
<laughs> ตกใจหมดเลย <coughs> สะดุดเลยเนี่ย พูดต่อไม่ได้เลย นะ ต้องเป็นเครื่องตัดสินใจเนี่ย ท่านก็จะ เอาธรรมะ ขึ้นมาแล้วก็ พินิจพิจารณา ในหมวดธรรมต่างๆแล้วก็เอามาตัดสินเพื่อ เดินหน้าต่อไป เพื่อแก้ปัญหาต่อไป เพื่อปรับทิศทางองค์กรต่อไป รวมกระทั่งถึง เพื่อ เขียนหนังสือ ในเวลานั้นๆ ในทุกครั้งที่ท่านเขียนตำรับตำรานี่ไม่ใช่จู่ๆจะเขียนนะครับไม่ใช่นะ มันต้องมีเหตุและมีปัจจัย ที่ทำให้ท่านเนี่ยเขียนหนังสือในเล่มนั้นๆนะ อย่างเช่นในช่วงแรก ที่ท่านเทศเรื่องมงคลชีวิต38ประการเทศอยู่กี่ปี10 ปี เทศอยู่10 ปีนะ เทศอยู่ทุกอาทิตย์เลยนะมงคลชีวิต38ประการ ท่านก็ พอท่านเทศผ่านไป10 ปีท่านบอกว่า มงคลชีวิต38ประการเนี่ย เหมาะสำหรับเทศให้เทวดาฟัง สำหรับคนที่ ฟังแล้วเข้าใจแล้ว พอหลังจากนั้นท่านก็ จากมงคลชีวิตเนี่ยท่านก็เป็น บารมี10นะ พอจากบารมี10เสร็จปุ๊บ ปัญหาแล้วรุมเร้ามากมายท่าน <coughs> ก็มาแล้ว ทิศทั้ง6ใช่ไหม สิงคลกะสูตร จากนั้น มี ใครนะ ที่เป็น ท่านนายกที่ทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง <laughs> ช่วงนั้นเศรษฐกิจบูมมากเลย ท่านก็เขียนเศรษฐศาสตร์เชิงพุทธ เห็นไหม พอหลังจากนั้น บ้านเมืองก็ตกต่ำขึ้นอีกที เนาะ กำลังจะไปได้ดีเลยอ่ะ นะกำลังจะไปได้ดี <coughs> เพราะอะไร เพราะ คนที่มีหัวก้าวหน้าก็อยากจะให้ประเทศชาติแล้วก็เยาวชนเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นเขานำด้วยเศรษฐกิจ วัดพระธรรมกายก็นำด้วยพุทธศาสนาเอาเข้าไปในโรงเรียน เราทำงานกันอย่างนี้ แต่พอ ถูกใครก็ไม่รู้ ทำให้ประเทศชาติดิ่งลงเหวอีกที เขาก็ผลักดัน พระพุทธศาสนาออกจากโรงเรียน แล้วเราต้องทำไง เราก็ต้องหาวิธีสอนใหม่ โดยที่ต้องมาดูตัวเอง หลวงพ่อท่านก็เขียนเรื่อง5ห้องชีวิต แล้วก็ เรื่องอะไรต่อ ความดีสากล ใช่ไหมฮะ เห็นไหม กว่าจะผ่านวันเวลามานี่ท่าน เอาธรรมะในพระไตรปิฎกเนี่ย มาตีมาแตกมาแยกมาย่อย เคี้ยวจนละเอียด มีแค่ ป้อน <laughs> ป้อนให้ลูกกินหน่อย <laughs> เคี้ยวหน่อย ทำหน่อย เรียนรู้หน่อย <coughs> เป็นธรรมะเชิงปฏิบัติจริงๆเข้าใจได้ พอถึงวันนี้ท่านจึงเปรยว่าโอ้ ที่คุณยายพูดน่ะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง กว่าจะเข้าใจว่าคุณยาย พูดประโยคนี้ ก็70เข้าไปแล้ว ก็70เข้าไปแล้ว นะ เพราะฉะนั้นกว่าจะเรียนรู้แต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยมันต้องผ่านวันเวลา หรือแม้แต่ว่าการจะปรับเปลี่ยน เนี่ยกิจกรรม ของวัดนิวคาสเซิลเนี่ยนะ หลวงพี่พิจารณาว่า เอาตัวศรัทธาเป็นตัวตั้ง ว่า เลื่อนแล้ว ติดตั้งกระจกสีเรียบร้อย มีพิธีกรรมแบบปลื้มๆญาติโยม ได้ ปลื้มในบุญที่ตัวเองได้มา ทุ่มเทสร้างใน พระพุทธศาสนาจริงๆ หลวงพี่ ก็คิดว่า ยอม เมื่อวานก็เลยโทรติดต่อเยอะไปหมดเลย นะเดี๋ยววันนี้ก็ยังลุยติดต่อกันต่อไป เนาะเพื่อ อะไรเอ่ย นะเพื่อหลวงพี่หรือเปล่าฮะ ไม่เลยเพื่อโยมทั้งนั้นเลยไม่ได้เพื่อเราเลย นะ ถ้าบอกว่าเพื่อหลวงพี่หลวงพี่วิ่งไปกระโดดน้ำนะ <laughs> ไม่เอาแล้ว อะไรนักหนาปัญหาอุปสรรคเยอะแยะเยอะเกินไปแล้ว เนาะ เมื่อวานก็ติดดาวสวรรค์เห็นไหมเอ่ย ติดดาวสวรรค์เนาะ นะ ทีมช่างก็ ไม่นั่นเลยนะไม่ เวลาเป็นเงินเป็นทองเนาะ พอฝนตกปุ๊บกระโดดเข้าโบสถ์ ติดดาราสวรรค์นะมี เสียต้อยืน คุมบังเหียนอยู่ <laughs> นั้นพาน้องๆก็ทาสี นะในบริเวณ อะไรอะระเบียง เพื่อต้อนรับสาธุชน หลังคามารอแล้ว นะ พอนึกเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้ นึกถึงสมัยสร้าง วิหารคดเหมือนกันเนาะ ตอนสร้างมหาธรรมกายเจดีย์เนาะ ตอนที่มันยังไม่มีวิหารคดอ่ะ แล้วพอเวลาไปเจดีย์ทีไรอ่ะก็ ฝนตกมาก็เป็นไงเอ่ย ก็เปียกสิครับ <laughs> เปียกตลอด แล้วช่วงวันไหนที่ลมแรงๆเป็นไงเอ่ย ซันแลนพาไปเนาะโอ้โหสนุกสนาน แล้วเราหลวงพี่เองอ่ะก็เป็นธรรมทายาทพรรษาหนึ่งนะตอนนั้นนะ ก็ต้องไปลุย ขึงสแลน นะ แล้วพอขึงเสร็จปุ๊บ พายุมาฝนมาสแลน พังอีก พอพังอีกเสร็จปุ๊บเป็นไงพระพี่เลี้ยงก็บอกว่า ไปขึงใหม่ แล้วตอนนั้นกี่โมงตีหนึ่ง ตีหนึ่งนะ ก็ไม่น่าเชื่อนะสมัยก่อนนี่ลุยกันอย่างนี้เลยนะ วัดพระธรรมกายนะ สมัยนี้นี่แบบ สบายโอ้โหนี่ตีแบบละมุนละม่อมมากเลยนะ <laughs> นะพระอาจารย์เห็นท่านตีแบบน่ารักมากอ่ะตึ้ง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  นะกลัวตกใจไง นะไม่เหมือนหมอเมื่อกี้นะฮะ จะไอทีนี่นึกว่ากระทิงขู่ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าเรื่อง การสร้าง อาคาร60 ปี ดีไหม
ดี
ว่าคืออะไรยังไงเชื่อไหม ทุกครั้งที่หลวงพี่ไปอาคาร60 ปี ไปนั่งปฏิบัติธรรมเนาะ เดินไปหลวงพี่ก็ดูเดินเดิน เดิน <laughs> คือเวลาปลื้มใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำนะ ดูไปแล้วก็จะปลื้มแล้วก็แบบ นะ แล้วอย่างเช่น คนองค์อื่นนั่นก็จะถาม เนี่ยทำไมออกแบบอย่างนี้ทำไมออกแบบอย่างนี้ทำไมออกแบบอย่างนี้เราก็จะเล่าให้ฟังว่าไอ้ที่ออกแบบอย่างนี้เพราะ คุณครูไม่ใหญ่ว่าไงบ้างอะไรเงี้ยก็จะเล่า เนาะ พวกเจ้าวาดทั้งหลายก็อยากจะฟังอ่ะ ดีดีดีได้ฟังจากต้นแหล่งเว้ย <laughs> โอเค เตรียมรับพร <coughs> หลับตารวมใจของเรากลับมาเก็บไว้ที่ศูนย์กลางความบริสุทธิ์ ให้ใจของเราแช่มชื่นเบิกบานผ่องใส ให้กระแสบุญในหลั่งไหล ให้ปลื้มในทุกๆบุญที่เราได้ทำผ่านมา ให้บุญนี้มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ที่ได้ดึงดูดความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาได้ทรัพย์ให้มีทรัพย์สมบัติมากมาย หลั่งไหลมาใช้สร้างบารมี ได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ให้ได้สร้างบารมี ได้อย่างตลอดรอดฝั่งตลอดชีวิต ให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายรู้แจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย เพื่อได้ ให้ได้ทำวิชาปราบมารประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ให้มีกำลังใจที่ เข้มแข็งอาถรรพ์ร่าเริง ดุจเหมือนพระโพธิสัตว์ ในกาลก่อน ก้าว ข้ามปัญหาอุปสรรคได้อย่าง ง่ายดาย เพื่อได้ตามติดตาม มหาปูชนียาจารย์ไปทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรม ตั้งใจรับพรนะ สัพพโร
อาวินิมุตโตสัมปสันตาภวันชิโตสัมภเวรมติกันโตนิมพุโตจตุวังภวสัมพิติโยวิวันชันตุสัมภโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
เอารวยๆจ้า
สาธุ
ขอถามเป็น ฉันทามติอีกครั้งไหนใครคิดว่าเลื่อนดียกมือ
เอาละ
<laughs> โอเค นะ ดีไหมเอ่ยถ้าดีก็นะกดไลค์กดแชร์ นะให้ชาวโลกได้รู้ว่าวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลจะจัดเลื่อนจัดกฐิน <laughs> นะให้มันเป็นแบบโทรโข่งมาเลยนะกระจายออกไป นะเพื่อความสง่างามนะแล้วก็ให้กำลังใจทุกๆคนในการสร้างบารมี ยิ้มใสปิ้ง สาธุสาธุแล้วเจอกันใหม่นะ
สาธุ